พ่อที่เคารพอย่างสูง ก่อนอื่นกระผมขอกล่าวคำสวัสดี เอ๊ะ ต่อหลวงพ่อ ด้วยเคยล่วงเกินหลวงพ่อมาเป็นเวลาช้านานแล้ว เพราะปฏิเสธเรื่องนิพพานที่หลวงพ่อสอน ผมเป็นลูกศิษย์พระอภิธรรมมันว่างมันศูนย์เดี๋ยวนี้ผมรู้แล้วว่าไม่ว่างไม่ศูนย์ตามที่อาจารย์มันว่าอ้าวแล้วแล้วอ้าวแล้วอีก นี่สงสัยจะล้างแค้นเลยเนี่ย เออ ฉุนอาจารย์เก่าแล้วนะนะ
ถูกด่าถูกด่าสองฝ่าย
อ่า นั่นสิ อ่าวันนี้ที่จดหมายมาไม่มีอะไรหรอกคือจะมากราบขอขมาลาโทษดอกไม้ธูปเทียนไม่มีมาผมเอาสตางค์ใส่ตู้แทนไปแล้วนะครับอ่าใช้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีอะไร
โอ้ต้องดูสีอีกเหรอโอ้ขาขอขมานี่ต้องมีสีเหรอ
ไม่สี ไม่รู้เขาด่าสีไหนนี่
โอ้ นี่ถ้าจำไม่ได้ก็ต้องใช้สี
ต้องใช้
ม่วงอย่างนี้
นิพพานนิพพานต้องใช้สีม่วง
โอ้นิพพานของสูงนะ นี่ถ้าต่อไปรัฐบาลผลิตใบละพันมาก็ต้อง
ต้องใช้สี
สี
สีใบละพัน
สีใบละพันนะ <laughs> แล้วก็โดยสรุปก็คือว่า ขอหลวงพ่อได้โปรดอโหสิกรรมให้ลูกด้วยตั้งแต่นี้เป็นต้นไปลูกจะขอปฏิบัติตามแนวของมโนยิทธิทุกประการขอรับ
ไม่เป็นไรไม่ อันนี้ไม่เป็นไรไม่เพราะไม่ไม่เคยถือโทษโกรธใคร
โอ้